ถ้าคุณไม่เริ่ม คุณจะเหมือนเดิมทั้งชีวิต ค่ะ วันนี้เราอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok เราอยากมีตัวตนบน TikTok ให้เราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วคุณทำไปสัก6 เดือน ปีหนึ่ง คุณก็จะเก่งในเรื่องอยู่ในกล้อง หน้ากล้อง เรื่องคิดคอนเทนต์นะคะทำมากๆพอคุณก็จะเก่งหลายๆอย่าง คุณก็จะไม่เหมือนเดิม คุณก็จะเป็นคนที่เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น แต่ถ้าวันนี้คุณไม่เริ่มที่จะสร้างตัวตนบน TikTok คุณจะเป็นผู้เสพอย่างเดียว ทั้งชีวิตคุณก็จะเหมือนเดิม วันนี้ไม่สายหรอกค่ะ ถ้าคุณจะเริ่มเพิ่มเติมคุณ6 เดือนแล้วก็ปีหนึ่งคุณก็จะเก่งมากกว่าเดิม ยังไม่สายเริ่มวันนี้นะคะ 6 เดือนหรือ1 ปี คุณมีตัวตนบน TikTok วันหนึ่งคุณมีไอเดีย คุณมีสินค้าดีๆ คุณก็สามารถเอามาขายในช่องของคุณได้ พูดให้คิด ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขในเรื่องการงานการเงินและความรัก ขอให้ทุกคนมีพลังในชีวิต มีพลังในร่างกาย สามารถไปต่อได้ในทุกๆวัน มีแต่ความสุขค่ะ